สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาดู
เดี๋ยวจะขึ้นขึ้นหัวข้อก่อน
น้องต่ายนะคะ ไลฟ์สดวันแรกค่ะ
เดี๋ยวลองกด
ไม่รู้จะหมูหรือจ่าหมาหรือแมว
นี่ไหม
ราตรีนี้อีกยาวไกลค่ะ <laughs> พากันหยุ่มกันทำอยู่ค่ะ อืม
เอาบอมแมนไป
ยายลองกันหน้าดำคำเครียด ไอ้ตายก็หน้าคิ้วจอดกันอยู่ค่ะ ดูดิคะอืมตาถาอยู่ดีๆ ก็เดี๋ยวจะเจอเจอแจ็คพอต
เรื่องอะไร เออ
ตาถามากินไอศครีม
วันนี้วันดี
เมียเจ้าเลี้ยง เนี่ยค่ะ มาค่ะมาค่ะ เนี่ยค่ะ
วันนี้วันดี
แต่ถ้าเอาไอติมไปกินแมมเดียวมันละลายได้
เนี่ย ตาถาเอา
เออ
เมียเมียเจ้าบอกว่าสวัสดีปีใหม่
เอามาของพ่อนะ
เย็นเท่านี้ก็ให้เย็นเย็นๆเนาะ
เอาไปเอามาไปเอามาอีกพอดีนะให้จบบัวนะน้าตายเขาไม่กิน
เออ อ่ะ
ไม่
ตายมันไม่สบาย
เออมันก็กินมันตัวเขาก็เย็น
ไลฟ์สดวันแรกของน้องต่ายไม่รู้จะหมูหรือจ่าจะหมาหรือแมว
แต่ก็ไม่ได้ในไลฟ์สด
มันต้องหมุนมัน
รอดูนะคะ
หน้าร้อนเลยกินมัน
กดเข้าไปอันหมุนนะ
เออ
หมุนตรงนะเข้าใจบอก
ได้ยัง
ยังไม่ได้เลยนะ
เอามาดิ เอามาดิ
อืมมาไปดูนู่น
อืม
กดเลื่อนแล้วก็ทำไอมันจะเป็นไอ้นี่เหมือนกันหรือเปล่า
มันต้องแนวตั้งเหรออ๋อนี่ไง
มันไม่ได้ทำนานแล้วมันลืม
เออแน่นอน
อืม
อ่าอ่
เออนั่นละที่บอกเออ
อืมกว่าจะได้ค่ะ อืม
อ่าน่ะ
อ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม กว่าจะได้กว่าจะได้ไลฟ์สด
มันลืมแล้ว
อืม จัดเข้าไปค่ะ
ไม่ของยายก็เคยเป็นอืม
ไม่ได้ไลฟ์สดนานไง
ใช่
มาค่ะ
เดี๋ยวก็มาเรียนใหม่
ใช่
นี่ค่ะ
ดูดูเจ๊ดูเลยเห็นไหมกางเกงมันหลวมอ่ะ
อือหือ อยากจะบอกว่าตัวเองผอม
ก็คนมันนะ มันไม่ได้หุ่นเขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ได้หุ่นเดียวอ่ะ
ไม่อยากจะพูดค่ะ ไม่อยากจะกัดค่ะ สองลุมหนึ่งไม่เป็นไรค่ะส้มโอสู้ได้ค่ะ ดูสิคะอีคุณหญิงนายพูน <laughs> นั่งกินไอศครีม ตาถาก็แช่งอยู่ค่ะ อืมตาตาถาเริ่มหมันหมันไส้แล้วไลฟ์สดวันแรกของนางค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เนี่ยอืม
ไลฟ์สดแรกของ
น้าตาย
สองปี
สองปีเพิ่งไลฟ์สด
น่าจะสองปีกว่า
เออ แต่ว่า แต่ว่า
ดีแล้วอุปกรณ์มันหมุนตรงอ่ะ
เออ
จนจนจำไม่ได้เลยว่าอ่าอุปกรณ์มันเป็นยังไง เพราะว่าไม่ไม่ไม่เคยนานมาก ไม่ได้ไลฟ์
ดีแล้วเขาไม่ล็อกไว้นะ
เออใช่ใช่ใช่ลุงถา
อืม ไม่ไม่
นี่
บอก
ตอนนั้นนะค่อยก็ไม่ค่อยไลฟ์สดใหญ่ตอนนั้นค่อยก็ไม่
นี่
ต้องไล่
ค่อยไลฟ์สดนะ
สวัสดี
แล้วเอง
เออ
ค่ะพี่แสง
ต้องไล่ วันหนึ่ง
พี่พี่พี่อะไรอ่ะ พี่ลาว
อืม
อย่างน้อยๆก็ต้องหลายวันอาทิตย์ก็
คำแสงแก้วสวัสดีนะคะ
เราทำเราทำ
ยังดี
ขอบคุณมากมากๆค่ะ
วันละ วันละสดก็ยังดี
มาเด้อมากินยำมามายำมา
อืม
มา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 กิน
ม่า
มาค่ะมากินยำกันค่ะ
ยำ
วันนี้ก็เมาส์มอยหอยสังตามปกตินะคะ
เขาสองคนนะกินยำมาม่าแต่ยายไม่กินหรอกยำ
นี่
อืม
มาม่า
นี่ได้รับแล้วนะคะ ของของขวัญปีใหม่จากพี่เฮงๆนะคะ
เองเอง
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะ ตะกร้าสวยเอาไว้ขึ้นหิ้งก่อนค่ะ
นี่
อืม
มามามา FC ขากิน
วันนี้ยายลองก็เลี้ยง เลี้ยงไอศครีมต้อนรับปีใหม่นะคะ แล้วก็น้องไต่ก็เลี้ยง ถามวิบุญมาเลี้ยงไหมเฮ้อ
ยาย
รายได้ยังไม่มี
อ่ายายยังยังเหลือ ยังเหลือน้ำนะ เออ
น้ำอ่ะ
มีคนอยากจะเลี้ยงน้ำหรือเปล่า
ใครวะ ไม่พูดเงียบกิ๊บตาถาหรือเปล่า
เออ เลี้ยงน้ำหรือเปล่า เลี้ยงน้ำหรือเปล่า
เอ อ ใจกล้าๆหน่อยตาถา
น้ำก็จะไปยากอะไรเปิดก๊อกมากระไหลเลยกินเท่าไหร่
หืมดู
มีซองมี
หืม
มีท้องใส่
หัวเราะยังกับหืม
มีท้องใส่อยู่บ่
หืมโคตรสะใจเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่นิตยา
เริ่มหมั่นไส้แล้ว เริ่มหมั่นไส้แล้ว
นานมาก นานมากที่ไม่ได้ไลฟ์สด
อืม
น่าจะเกือบสองปีกว่าๆมามามา
แหมมึงก็พอๆกันกับกูแหละ
มามามาค่ะ
อืมมาค่ะกินยำค่ะ ยายลองไปเอาสิผักนะไปเอามาสิ
อืม
กินลูกฮอทดอก
ตั้งแต่ไม่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้นะมาอะไร
ไปหา
อืม
พักอยู่กระโตกมามาเอาไป
โอ้ยขังดิพลูกตาถาพลูกตาถาพลูกตาถา
เอาเจ้าว่าค่อยเป็นไผ
นี่
มาได้
แต่ก่อนนางไม่ได้เก่งนะคะ คนนี้นางไม่ได้เก่งนะคะ
ไม่ไม่ใช่แสดงว่าเจ้าไม่รู้จักยายรองจริงเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้ว
เออเออพอ อือหือมั่วไป
ใช่ไหม
อืม
อือหือ
เป็นแบบนี้ตั้งนานแล้ว มาเด้อ FC เด้อกินตำยำตำอันยำมาม่ายำมาม่าค่อยไม่เคยกินเลยนะยำแบบนี้อะจริงๆค่อยไม่เคยกินเลยค่อยไม่อืม
ห้านาทีหก
ได้ไหม
แปด
มันเป็นแต่ชื่ออยู่บ่
เอาให้มันครบแปดดิมันจะได้ขั้นโฆษณาได้เจ๊
มันเป็นแต่ชื่ออยู่บ่
ผักอะไรอ่ะ
อากาศ
ผักกาดยองแยงบ่ผักกาดกูดผักกาดผักกาดแฮ
ไม่เอาเจ๊กินเลยค่อยไม่ชอบผัก
อืมค่อยค่อยนำชอบนะ
ค่อยไม่ชอบกินผัก
นี่ค่ะมากินกับแคบหมู
เดี๋ยวไปเก็บให้ผักเอามากินเด้อ
สวัสดีค่ะพี่สุนิสา
ผักเยอะเหรอ
ผักอันนั้นเนาะ
สุทธิสา
ค่อยไม่ค่อยทำลาบทำอะไรไหม
ไม่ต้องเอาภาษา
เออ แต่ว่าถ้าเอาไปนึ่งไปอะไรอย่างเงี้ยได้
เจ๊ เจ๊ส้มโอบังคับให้ขึ้นไลฟ์สดเลยวันนี้
ไม่มี มันจะนึ่งได้ไงน้อยเท่านั้น
ขนม
อืมชอบแบบ
ขนมยัง
นึ่งดีกว่า
กินกินกับลาบ
เอากระเทียมดองมาสิคะ กระเทียมดองเอาไว้ทำมูลทำมังยายลองเหรอ
ไม่เอา
กินทำไมมันเหม็น
บ้า
เอามาให้มันกินดู
เออ กินกับยำมาม่านี่
มันจะกินเนาะคนมันอยากกินไหม
มันฉุนฉุนฉุน สวัสดี ปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ มาเด้อมาเด้อ
ตอนนี้กำลังสวัสดีอะไรไม่ได้ค่ะ ตอนนี้กำลังอะไรยัดเข้าปากอยู่แต่ละคน อืม มาดามลองยิ่งแล้วใหญ่ค่ะ
มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวกินต้นหอมหน่อยให้ กินหอมหน่อย
เออ
ให้มัน
ชอบโอยังไม่รู้จักประวัติยายเลยน้าตายมันไม่รู้
อืม เนาะ
ว่ายายเป็นคนแบบไหนเขาคงคิดว่ายายอันนี้มั้ง
ยายเป็นคนแบบไหนคะ
ยายพูดไม่ได้ต้องให้คนอื่นพูดแล้วจะหาว่า
ยายลองนะ
ตั้งแต่ต้นเลย
นิสัยยาย
ตั้งแต่เจอน้าตายเจอแรกๆ
นิสัยยายลองนะ แบบนี้ตลอดเลย เป็นแบบนี้แหละ
ก้อยก็เห็นเจ้าตั้งแต่เด็กจนโตก็แบบนี้ตลอด
ใครบอ เจ้าไม่เห็นคอยหรอก
อืม เจ้าก็อยู่ตรงบ้านหลังหลัง
ใครบอกคอยเป็นคอมมิวนิสต์ถูก
หลังนี้ คอมมิวนิสต์อืม
ไม่รู้จักอีกน้าตาย
จ้ะ
เผ็ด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 
มันจะเห็นคอยแต่เด็กได้ยังไงมั่วมาเนี่ย
ใช่ยาย
ตาถาเรามาคุยกันสองคนดีกว่ารำคาญยายลอง
ยายลองอะยายลอง
มาเด้อ FC เด้ออัน มาคุยน้ำข่อยแหน่ข่อยกะเท่ากะไหล
เออ มึงก็ดูคอมเมนต์
เดี๋ยว
คอมเมนต์มึงหายอ่ะ
นี่ไง ก็ดูจากเครื่องนี้ไง
เหรอจะ เออหมันไส้พวกได้โทรศัพท์สองเครื่องสามเครื่องค่ะ
เอาเขาก็ทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สด
เออ ใช่
อืมนอกหน้าตาย
ของค่อยพอเข้ามาซูมอยู่หน้าหน้าก็
ที่เขาได้
เอาไม่เดี๋ยวขายต่อ โละให้
เอาละ
เขาได้เขาได้โชว์
น่ายาย
ช่วงนี้เริ่มหนี้กำลังมา
เขาได้โชว์ก็แล้วเธอก็เขาเป็นวิ่น
ไม่เพอ
กว่าจะซื้อได้
แง่งอันนี้เนี่ยแง่งอันนั้นเนี่ย
ไปไปมาตายเขาต้องแฮวก่อนติ
มันไม่ได้เกี่ยวว่าแย่งอันนั้นแย่งอันนี้ กว่าจะได้สองเครื่องเขาก็ทำงานมาซื้อแทบตายเนาะได้
ใช่ กว่าจะได้เครื่องกว่าจะได้
ไม่ใช่แบบนั้น
อ่า ทีแรกอ่ะ กว่าจะได้เครื่องนี้นะ เพราะว่าเครื่องนี้ก็หมื่นหมื่นสี่
เออ
โอ้ย ตาย แล้วปัน
เอาจริง
ภาพพัดนู่นแหละ อีก อีกประมาณ
มะละกอไม่มีบ่ทำไมมันไม่ให้มันมาเอาที่บ้านยายวะ
ๆไม่ใช่ อันนี้สั่งยำไงยาย
อืม
ยายบอกขี้ทีดอกบักเอาไปบนต้นเอาไปลูก
โอ้ยมะละกอบ้านค่อยก็เยอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปบุกบ้าน
พรุ่งนี้เราไปบุกบ้านเจ้าเด้อ
มีมีอะไรให้กิน มีอะไรให้กิน
ไปพรุ่งนี้เลยเหรอ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มีงาน
ทำไมต้องไปพรุ่งนี้วะ
ทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้มีงานเหรอ
ไม่แน่อาจจะไปรับจ้างอียิมก่อน
อุ๊ยไม่ได้ไปจากเครื่อง
พรุ่งนี้มีงาน
มันมันละมุดมันยังไม่โตเท่าไหร่จะไปบุก
มันไม่ได้เกี่ยวว่าไปเอาละมุด
ไม่ ไปไปมุก ไปไอไปบุกตั้งแต่ละมุดยังไม่โตจ้ะ
ไปกินส้มตำเนี่ย
จนถึงละมุดโตจ้ะ
ไปกินฝีมือเธอแล้วก็ไลฟ์สด
บ้า
อืม
ค่อยค่อยไม่เคยทำส้มตำยาย ต้องให้ไอ้ต่ายตำจะไปกี่โมงบอกด้วยนะเผื่อไม่ได้ไปไหนก็ได้เผื่อฝนตก
แหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้เธอโทรมาจบข่าว
เออเดี๋ยว
อุตส่าห์อุตส่าห์ถอดจะไปกินส้มตำที่กกตูม ถึงตำไม่เป็นเจ๊ก็เลี้ยงได้จ้า ให้เจ๊เลี้ยงเลย
ดูหน้า
เออ โทษฐานที่เจ๊ตำไม่เป็น
อืม ไม่น่ามานั่งกินเลยอันนี้ <laughs> พรุ่งนี้ไม่ว่าง ไม่ว่างสักสักครึ่งปีค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วไปเอาไป
งั้นก็เชิญกลับไปเลยนะคะ
โอเค โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นไลฟ์สดกับน้องต่ายเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักรัก love love ค่ะ。
อืม